ดี๋ยวมาดูวิธีเข้าสายปลั๊กรุ่นตกไม่แตกกันนะครับ อันดับแรกขันน็อตออกมาครับ แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้ครับ สวมตัวปลอกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ขันออกก่อนครับ อย่าลืมขันตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรัดสายไฟไว้ไม่ให้สายไฟหลุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปให้สุดอย่าให้ทองแดงโผล่นะครับ ขันล็อกเลยครับ พอขันแน่นแล้วเราก็มาจัดสายครับ ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้ามันติดแบบนี้นะครับ ให้เราคลายน็อตอีกนะครับ ใส่เข้าไปได้แล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วขันล็อกครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาดันสายให้มันแน่นนะครับ เวลาเราใช้งานสายก็จะไม่หลุดง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดันตัวปลอกครอบปลั๊กนะครับ ดันขึ้นมาให้สุดเลยครับ สังเกตว่ามันจะเสมอกันนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้ปลั๊กตกไม่แตกพร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมทดสอบปลั๊กตกไม่แตกตัวนี้นะครับ สามารถกดดูที่ playlist ตรงนี้ได้เลยครับ จริงๆมันไม่ใช่แค่ตกไม่แตกนะ ผมลองฟาดดูแล้วมันก็ไม่แตก ส่วนคนที่อยากได้ปลั๊กตกไม่แตกตัวนี้ไปใช้งานทางร้านเขามีขายทั้งแบบเป็นตัว แล้วก็แบบเป็นกล่องแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลย ตัวนี้เนี่ยทางร้านรับประกันการใช้งานให้อีก 2 ปีนะครับ ก็ใช้กันแบบยาวๆเลยครับ ซื้อครั้งเดียวจบเลยครับสำหรับปลั๊กตกไม่แตกตัวนี้ครับ